เอาบ้านป้องกันไว้เอาบ้านป้องกันไว้
เป่งที่เป่ง
ครับทีมเอาบ้านป้องกันไว้วิ่งเอาหัวชนบ้านไว้
ชนบ้านนะ
เอาหัวชนบ้านไว้ เนี่ยเอาบ้านบังอ่ะวิ่งแล้วเอาบ้านบังไว้ กระชับพื้นที่มาวิ่งเอาบ้านบัง มันวิ่งไปป่าแล้ว ตามเลยผมตามแล้วนะตามมาทับทิม ตามมาตามมาตามมา
จะตายแล้วเหรอ
มาแตกหนึ่งมาแตกหนึ่ง แม่งหนี ตามมาทับทิมวิ่งมาทับทิม มาแตกสองทับทิม วิ่งตามมา
หลังคาบ้านอ่ะ
หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านไหนครับ
หลังบ้านต้นไม้หลังบ้านอ่ะยีแต่ต้นไม้มองไปทางซ้ายขึ้นทางปลาเซฟมาหนึ่งวิ่งถอยลงไปแล้วถอยไปลงไปตรงเนิน VS
ทับทิมวิ่งตามมาทับทิม
ชาร์จได้เลยชาร์จเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอ้ย มันยืนนิ่งแล้วมันยืนนิ่งแล้ว
มันจะดีมันจะดี
แตกครับแตกครับ VS แตก
ได้แล้ว VS
เอ้าชิบหายไม่มีคนอยู่อ่ะผมฆ่าเองก็ได้ เรียบร้อยหนึ่งศพ
ผมเล่น VS โดนยึดหลัง
มันคนละพวกกันอ่ะเราต้องยิงฝั่งขวาก่อนอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาวีเดไปเกี่ยวกับกลเล่นแล้ว
โอเค เขียนแม่งรู้มากมันไม่ออก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยใครยิงกู อุ้ยทับเสริมมันมา
ไหวป่ะน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ 4-5 ตัวเอง ง่ายๆ
เหลือง
โอ้ยเยี่ยหลังเข้า อุ้ยเชี่ยลูกหมด
เอาลิสออก แกงไก่
มาดิวะ
ใครตาย
เฮ้ยอุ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 ้ย ใครยิงวะ
เฮ้ยใครยิงกันตอนนี้
เซิร์ฟห้าเซิร์ฟห้า
เขาอยู่แต่ 2 4เนี่ย
แล้วเห็นแล้ว
อยู่ตอนไหนวะน่ะ
ยิงเสียงแน่นมาก
แน่นนะ
โอ้ยตั้งแต่สมัย
อยู่เซฟนะ
ไอ้ตาเขาเล่นเก่งนะเขาก็ชอบเล่นกับคนเก่งๆไงเดี๋ยวนี้ แทนที่คนสร้างแล้วมันก็ไม่ดูแลก็เลยยึดแม่งเลย
หมดแล้ว
ตาย
ดีปะ
พูดอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ไม่ได้พูดกับแก
อยู่ไหนวะยิงกูจังเลย
ยิงดิก็ถือปืนเนี่ย
ผมเอา MI ลงมาไง
เยี่ยมลงคนเดียว
คนเดียวโคตรเท่อะ เก่งจริง
ได้ขอบคุณครับที่ชวนกำลังจะเข้าเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเปลี่ยนเสียง ดังเกิน โอ้ยเหี้ยมันโกงกูแล้ว
แม่งเอาตัวทองไล่ชาร์จหมดเลยอะ เจ๋งฟุดฟุด
โอ้ เพื่อน
แค่อะไรวะ
จับเลย เฮ้ยทีมกูเว้ยเอสเคสามเด็กเล่น
เก็บแม็กก่อนมึงเดี๋ยวเจอกัน
เอ้า อ๋อเฮียเตะกูจากเซิร์ฟเวอร์เฉยเลย การตรวจการเอง เฮ้ยเดี๋ยวกูเป่าก่อนโอ้ยเหี้ยติดคุกไหวเอ้ย
User disconnected.